สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับคลิปนี้เรากลับมาพบกันเป็นคลิปที่2นะครับของวันนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อ Ford Everest นะครับตัวนี้จะเป็นล้อตัวท็อปติดรถปี 2012 นะครับล้อตัวนี้เรียกได้ว่าก็เริ่มหายากแล้วนะในปัจจุบันนะครับเพราะผ่านมาเกือบ10 ปีแล้ว นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อขอบ 18 ที่เรียกได้ว่าใส่กับรถก่อนที่จะเป็นตัวโฉมปัจจุบันเนี่ยพวก Wildtrak ทั้งหลายแหล่นะครับเรียกได้ว่าใส่แล้วพอดีเลยล้อไม่หุบ นะครับเพราะมันเป็นออฟเซ็ตของเขา นะครับแต่ถ้าเอาล้อรุ่นใหม่ไปใส่ตัวนั้นเนี่ยล้อมันจะหุบเข้าไปกว่าเดิมหน่อย นะครับถ้าจะเอาล้อตัวนี้ไปใส่รุ่นปัจจุบันอย่างเงี้ยรุ่นใหม่ของเราเนี่ยได้ไหมได้นะครับล้อก็จะยื่นออกมากว่ากันหน่อยเพราะออฟเซ็ตมันลึกกว่าก็สวยอีกแบบนะครับแล้วแต่ลูกค้าจะชอบนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อนะครับหลังล้อนะครับตัวนี้นะครับล้อแท้นะครับมีโลโก้ Ford เห็นไหมครับสัญลักษณ์ Ford ผมชอบนะครับก็คือเป็นวงรีแล้วก็เป็นตัวหนังสือชัดเจนเลยนะครับ Ford ตัวนี้เป็นล้อขอบ 18 นะครับกว้าง 7 นิ้วครึ่งออฟเซ็ตเห็นไหมครับบวก 5 นะครับออฟเซ็ตบวก 5 นะครับผม นะครับตัวนี้ที่บอกว่าล้อมันจะ ยื่นๆหน่อยสวยงาม นะครับ ตัวนี้เป็นสเปค 6 รูน็อตมาตรฐานนะครับกระบะฟอร์ดมี 6 รู step เดียวคือ 139.7 นะครับเพราะฉะนั้นใส่ได้กับรถ 6 รูของฟอร์ดได้แทบทุกคัน นะครับสนใจโทรมาสอบถามกันได้ นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับร้านอยู่พระราม 2 บางขุนเทียนครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตรไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ